ฮัลโหลนิวเพิ่งมาอยู่หน้าบ้านแล้วนะ โอเคจ้ะ
ใครกันล่ะเนี่ย
พึ่ง มองหาใครอยู่อ่ะทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะ
เออไม่มีอะไรอ่ะเข้าบ้านเถอะร้อน วันนี้นิวออกมารับพึ่งช้าจังปกติทักไปนิวก็มารอหน้าบ้านแล้ว
นิวเข้าห้องน้ำอยู่อ่ะท้องไส้ไม่ค่อยดี
นิว ผมใครอ่ะ
เออ ผมพึ่งเองหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะนี่ไม่ใช่ผมพึ่ง
อ๋ออ๋อ นิวจำได้ละของพี่สาวนิวเองอ่ะ
แล้ว พี่เขามานอนบ้านนิวตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ ช่วงที่เพิ่งไปต่างจังหวัดไงพี่เขาทะเลาะกันกับแฟนอ่ะก็เลยมานอนที่บ้านนิว นี่ พึ่งไม่ไว้ใจนิวเหรอ
ก็เปล่าเพิ่งแค่ตกใจเฉยๆอ่ะ
ไม่เอาสิพึ่งอย่าคิดมากนะ ไปกินข้าวกันดีกว่าปะ
เอ้า วันก่อนไม่ใช่คนนี้นี่ เปลี่ยนแฟนแล้วเหรอ
พึ่งหิวยังอ่ะ
อืมหิวแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านโปรดของพึ่งดีไหมแล้วนิวจะได้เลยไปส่งพึ่งด้วย
อืม
โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวนิวลงไปรอข้างล่างนะ
โอ้ยทำงานไม่รู้เรื่องเลยฉัน โอ้ยนิวก็ไม่ตอบแชทอีก
พึ่ง อ่ะ นิวซื้อเค้กมาฝากด้วย
ทำไมนิวมาไม่บอกพึ่งก่อนล่ะ
ก็นิวอยากมาเซอร์ไพรส์พึ่งนี่ เห็นไหม ซื้อเค้กร้านดังมาฝากด้วย ต่อคิวนานมากเลยนะ
ขอบคุณนะ แล้วทำไมวันนี้นิวไม่ตอบไลน์พึ่งเลยอ่ะ
เขาขอโทษ เขางานยุ่งทั้งวันเลยอ่ะ ก็เลยไม่มีเวลาตอบแชทพึ่ง
งั้นแสดงว่าวันนี้พึ่งก็ไม่ได้ไปนอนที่บ้านนิวใช่ไหม
ก็ใช่ เพราะว่านิวจะมานอนบ้านพึ่งต่างหากล่ะ
จริงเหรอ
อืม
พึ่ง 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 พึ่ง
เปา
แกอย่าไว้ใจผู้ชายคนนี้เด็ดขาด มันแอบแกไปมีคนอื่น มันมีคนอื่น
นิว นิวเป็นไรอะ
ไม่ไม่มีอะไรอ่ะพึ่ง นิวขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
ฮะ จะกลับบ้านเวลานี้อะนะ
ใช่ พอดีนิวมีธุระที่บ้านอ่ะ ตัวขอโทษนะ
ฮัลโหลนิว วันนี้มากินข้าวที่บ้านพึ่งไหม เดี๋ยวพึ่งทำแกงเขียวหวานที่นิวชอบให้กิน
เออ นิวว่าเราไปกินข้าวข้างนอก ไม่งั้นก็มากินข้าวที่บ้านนิวดีกว่านะพึ่ง
อ้าว ทำไมอ่ะ
เออ ช่วงนี้นิวยุ่งๆอ่ะ งานเยอะมากเลย
อ๋อ อืม งั้นพึ่งไปกินข้าวบ้านนิวนะ
โอเคจ้ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
อืม
คุณคะ
คะ
นี่คุณรู้จักกับนิวด้วยเหรอคะ
รู้จักค่ะ คุณถามทำไมเหรอคะ
แล้ว คุณเป็นอะไรกับนิวเหรอคะ
อ๋อ ฉันเป็นแฟนของนิวอะค่ะ แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ รู้จักกับนิวได้ยังไง
ฉันขอโทษคุณด้วยนะคะ ฉันจะไม่ยุ่งกับนิวอีกแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น คุณช่วยค่อยๆเล่าให้ฟังได้ไหม
คือ ฉันเป็นแฟนเก่าของนิวเองค่ะ แต่ถึงฉันจะเป็นแฟนเก่าแต่ความสัมพันธ์ของเราสองคนยังคลุมเครืออยู่ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเราเลิกกันจริงๆหรือเปล่า จนกระทั่ง ผีเพื่อนของคุณเข้าฝันฉันทุกคืนเลยค่ะ
ผี เปางั้นเหรอ
คือเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ค่ะ สรุปนิวจะยังไงกันแน่อะเคลียร์มาเลยนะอุ้มจะได้ทำตัวถูก
อุ้มใจเย็นๆนะ นิวว่าเราไปคุยกันในบ้านดีกว่า
แล้วถ้าแฟนนิวมาเห็นน่ะจะไม่เป็นเรื่องเหรอ
เขาไปต่างจังหวัดกับครอบครัว ก่อนจะกลับทั้งสองวัน
อืม
นี่ ฉันถามอะไรหน่อยสิ
อืมว่าไง
เส้นผมที่เพื่อนสาวฉันเจอเมื่อเที่ยงเนี่ย มันเป็นเส้นผมของพี่สาวไอ้นี่จริงๆเหรอ
ไม่จริงจ้ะ
อ้าวแล้วของใครอ่ะ
จะเป็นของใครล่ะก็ของแฟนมันนั่นแหละ
ฮะ สรุปเส้นผมเป็นของพึ่งเหรอ
พึ่งงั้นเหรอ อืม ชื่อนี้ฉันไม่คุ้นเลยนะ
พึ่งก็คือคนที่นอนอยู่ข้างๆนิวนี่ไง
เอ้า วันก่อนไม่ใช่คนนี้นี่เปลี่ยนแฟนแล้วเหรอ นี่เราคุยกันเสียงดัง จนเพื่อนแกตื่นเลยเหรอ
ไอ้นิว
เฮ้ย แกเป็นใครวะต้องการอะไรฉันอ่ะ
แกมันก็แค่ผู้ชายเฮงซวย ที่เจ้าชู้ไปวันๆออกมาจากชีวิตเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้
แกหมายถึงใครอ่ะฉันไม่รู้เรื่อง
นี่แกยังไม่ยอมรับอีกใช่ไหม ได้
โอ้ออกไปนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กว่าจะเริ่มงานอีกตั้งสิบห้านาที ของีบก่อนแล้วกัน
แกเองสินะ เจ้าของผมเส้นนี้
ใครอะ นี่แกเป็นใครอ่ะมาหลอกฉันทำไม
แกเองใช่ไหม ที่ไปแอบยุ่งกับผู้ชายของเพื่อนฉัน
ฉันอธิบายได้นะคือฉันน่ะเป็นแฟนเก่าของนิวแล้วมันก็มาตามวอแวฉันเออ
แกรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันมีแฟนใหม่แล้ว
รู้ฉันรู้แล้วฉันขอโทษ
ที่ฉันมาเข้าฝันแก เพราะแฟนเก่าแก มันไม่ยอมบอกความจริงกับเพื่อนฉัน แก ต้องเป็นคนไปบอกเพื่อนฉันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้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 ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆ นี่ ฉันฝันไปเหรอเนี่ย แล้วหลังจากนั้นผีเพื่อนของคุณก็เข้าฝันฉันมาบอกข้อมูลของคุณเรื่อยๆเลยค่ะ
นี่ฉันถูกนิวหลอกมาตลอดเลยเหรอ
ฉันขอโทษนะคะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ ฝากบอกเพื่อนของคุณด้วยได้ไหมคะว่าอย่ามาเข้าฝันฉันอีกฉันขอล่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะเปาที่ทำให้ฉันตาสว่าง
ใครคือเปาเหรอ
นี่แกมีอะไรจะบอกฉันไหม
ฮะ พึ่งพูดเรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องของผู้หญิงที่ชื่ออุ้มไง
อ๋อ อ๋อ มันก็แค่แฟนเก่าเองพึ่งอย่าไปคิด
เพื่อนฉันนี่มองคนไม่ผิดจริงๆแกมันก็แค่ผู้ชายเฮงซวยเราเลิกกัน
เออเดี๋ยวก่อนสิพึ่ง พึ่ง
ฉันขอบคุณแกมากนะเปาที่ช่วยฉันตลอดเลยอะ ขนาดแกเป็นผีแกยังช่วยฉันเลย โอ้ยแก ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วอะ
แกอย่าเพิ่งท้อสิเดี๋ยวก็เรียนไม่จบหรอก
ฉันต้องทำอีกตั้งสิบกว่าหน้านะแถมต้องส่งพรุ่งนี้อีกอะยังไงฉันว่ามันไม่ทันหรอก ไม่เป็นไรหรอกนะแกเราแค่ไม่ได้เรียนจบพร้อมกันปีเดียวเอง
ไม่ฉันจะช่วยแกหาข้อมูลเอง
โอ้ยไม่ต้องหรอกฉันว่ายังไงมันก็ไม่ทันอ่ะ
แกเป็นเพื่อนสนิทฉันอะยังไงฉันก็จะไม่ทิ้งแกเด็ดขาด
แต่ว่าฉัน
ถึงแกจะบอกว่าไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นฉันย้ำกับแกอีกรอบหนึ่งนะพึ่งยังไงฉันก็จะไม่ทิ้งแกเด็ดขาด
ขอบใจมากนะที่แกไม่เคยทิ้งฉันเลย ขอบคุณมากนะที่แกรักษาสัญญา ถ้าเกิดแกจะไป ฉันขอให้แกไปดี ไม่ต้องห่วงฉันนะ
ชาติหน้าเรากลับมาเป็นเพื่อนกันอีกนะพึ่ง
ถ้าชาติหน้ามีจริง เรากลับมาเป็นเพื่อนกันอีกนะเปา